ประติมากรรมเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการแกะ การปั้น การหล่อที่ประกอบกันขึ้นเป็นรูปทรงสามมิติที่มีความสูง ความกว้าง และความลึก หรือความนูนนั่นเอง ลักษณะของประติมากรรมจำแนกเป็นประติมากรรมนูนต่ำที่มีรูปทรงนูนขึ้นจากพื้นแผ่นหลังเล็กน้อย ส่วนประติมากรรมนูนสูง รูปทรงจะนูนขึ้นจากพื้นแผ่นหลังมากกว่า สำหรับประติมากรรมที่ไม่มีพื้นแผ่นหลังเลย สามารถดูได้รอบตัว เรียกว่าประติมากรรมลอยตัว นอกจากนี้ประติมากรรมยังมีการสร้างและใช้วัสดุที่แตกต่างกัน เช่น ประติมากรรมปูนปั้น เป็นการปั้นปูนให้เกิดลวดลาย รูปภาพ รูปทรง เพื่อใช้เล่าเรื่องหรือประดับตกแต่งสถาปัตยกรรม ประติมากรรมหล่อโลหะ เป็นการสร้างประติมากรรมด้วยสำริด ทองแดง และทองเหลือง โดยวิธีการหลอมโลหะให้ละลายเป็นของเหลว แล้วเทลงไปในแม่พิมพ์ เมื่อโลหะคลายความร้อนและคืนตัว ก็จะได้รูปทรงตามแม่พิมพ์ เมื่อแกะแม่พิมพ์ออกและตกแต่งพื้นผิวแล้ว ก็จะได้รูปโลหะตามรูปต้นแบบนั้น การแกะสลักหรือจำหลักลงบนวัสดุเนื้อแข็งเช่น ไม้หรือหิน ก็เป็นอีกกรรมวิธีหนึ่งในการสร้างประติมากรรม โดยการแกะสลักเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกเพื่อให้เกิดรูปที่สมบูรณ์ ส่วนประติมากรรมที่เรียกว่างานปั้น โดยใช้วัสดุดินเหนียว ก็เป็นกรรมวิธีการสร้างประติมากรรมอีกวิธีหนึ่ง ถ้าต้องการความคงทนก็นำไปเผาไฟ เรียกว่าประติมากรรมดินเผา การสร้างประติมากรรมในแต่ละยุคสมัย เกิดจากแนวคิดอันเนื่องมาจากศาสนาแทบทั้งสิ้น ลักษณะของประติมากรรมจึงเป็นประติมากรรมรูปเคารพเป็นส่วนใหญ่ได้แก่ ประติมากรรมรูปเคารพตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และฮินดู ประติมากรรมรูปเคารพในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน คือพระโพธิสัตว์ และพระพุทธรูปในพุทธศาสนาลัทธิเถรวาทที่สร้างขึ้นเพื่อสมมุติแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมใจให้ระลึกถึงพระพุทธองค์ และเป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์ทำแต่ความดี พร้อมทั้งให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชา ลักษณะของประติมากรรมที่นิยมสร้างขึ้นอีกประเภทหนึ่งคือ ประติมากรรมเล่าเรื่อง ซึ่งมีทั้งแบบนูนต่ำและนูนสูง ที่เล่าเรื่องพุทธประวัติโดยแสดงเหตุการณ์เป็นตอนๆ โดยเฉพาะประติมากรรมเล่าเรื่องนิทานชาดกในชุดทศชาติที่เล่าถึงการบำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่10 ประการของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติเช่น ที่วัดไลจังหวัดลพบุรี มีประติมากรรมปูนปั้นแบบนูนสูงที่งดงามหน้าพระวิหารเรื่องทศชาติชาดก บรรจุเรื่องราวอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเรียงรายรอบปูนปั้นนูนสูง รูปพระพุทธองค์ที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีรูปเทวดาสองข้างเสด็จลงมาส่ง และล้อมรอบด้วยกรอบภาพเหตุการณ์ตอนเดียวของทศชาติชาดกแต่ละเรื่อง ประติมากรรมนี้เป็นศิลปะอยุธยาราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึงพุทธศตวรรษที่ 23 ประติมากรรมตกแต่งเป็นอีกแนวคิดหนึ่งของการสร้างมีทั้งแบบนูนต่ำนูนสูงและลอยตัว นอกจากจะเป็นประติมากรรมที่แสดงเรื่องราวแล้วยังเป็นส่วนประกอบในการตกแต่งสถาปัตยกรรมด้วยเช่น ประติมากรรมรูปเทพอสูร และสัตว์ตามความเชื่อได้แก่ สิงห์ พญานาค ตลอดจนลวดลายตกแต่งต่างๆ ประติมากรรมปูนปั้นประดับตกแต่งที่งดงามและมีชื่อเสียงได้แก่ ลวดลายปูนปั้นประดับปรางประธานวัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรี เป็นศิลปะอู่ทองพุทธศตวรรษที่ 19 นอกจากนี้ยังมีการสร้างประติมากรรมอื่นๆได้แก่ ประติมากรรมสาธิตที่อธิบายเนื้อหาด้านการบริหารร่างกายเพื่อสุขภาพเช่น ประติมากรรมสาธิตรูปฤาษีดัดตนที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเป็นต้น ประติมากรรมที่สำคัญในประเทศไทยก่อนพุทธศตวรรษที่ 19 เป็นประติมากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนา ดังนั้นประติมากรรมส่วนใหญ่จึงมีลักษณะเป็นประติมากรรมรูปเคารพ มีต้นแบบจากอินเดียที่เรียกว่าแบบคุปตะและแบบปาละ จนถึงพุทธศตวรรษที่ 13 เป็นต้นมา ประติมากรรมพุทธศาสนาจึงมีลักษณะที่แสดงถึงความเป็นพื้นบ้านมากขึ้น มีรูปแบบที่สำคัญดังนี้ ประติมากรรมแบบทวารวดี อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงพุทธศตวรรษที่ 16 ลักษณะของประติมากรรมรูปเคารพได้รับอิทธิพลจากอินเดีย เป็นศิลปะแบบคุปตะและแบบปาละ รูปแบบโดยรวมของพระพุทธรูปเป็นแบบอุดมคติคือ เน้นลักษณะเฉพาะที่เมื่อมองเห็นก็ได้ทราบทันทีว่าแทนองค์พระพุทธเจ้า ประติมากรรมแบบทวารวดีที่สำคัญได้แก่ พระพุทธรูปศิลาที่พระวิหารน้อยวัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประติมากรรมแบบศรีวิชัยอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึงพุทธศตวรรษที่ 18 ลักษณะของประติมากรรมมีทั้งสลักด้วยศิลาและหล่อสำริด ประติมากรรมที่สำคัญในยุคนี้คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พบที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประติมากรรมสำริดที่งดงาม ได้รับอิทธิพลศิลปะแบบปาละผสมศิลปะชวาภาคกลาง และพระพุทธรูปนาคปรกสำริด ได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรพบที่วัดเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ประติมากรรมแบบเขมร อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นสมัยที่อิทธิพลของศิลปะเขมรแพร่เข้ามาในประเทศไทย ศิลปะเขมรหรือที่เรียกกันว่าแบบลพบุรี ใช้วัสดุคงทนเช่นสลักหินศิลาแลงและหล่อโลหะ ประติมากรรมที่สำคัญได้แก่พระพุทธรูปนาคปรกที่สลักจากศิลาเป็นต้น ประติมากรรมในยุคต่อมานับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 ถึงสมัยอยุธยา รูปแบบของประติมากรรมจะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มวัฒนธรรมในประเทศไทย หรือผ่านประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีการถ่ายทอดซึ่งกันและกันมีดังนี้ ประติมากรรมแบบล้านนาอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงพุทธศตวรรษที่ 21 ประติมากรรมที่สำคัญคือพระพุทธรูปเชียงแสนรุ่นต้น รูปแบบส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร ครองจีวรเฉียง ชายสังฆาติสั้น ปลายอยู่เหนือพระอุระ พระวรกายอวบอ้วน พระอุระนูน พระพักกลม พระโขนงโก่ง พระนาสิกหนาปลายมน พระโอษฐ์แคบเล็ก แต่ริมพระโอษฐ์ล่างอูมหนา พระหนุเป็นปม เหนือเกศมาลาเป็นรูปดอกบัวตูม ไม่นิยมทำไรพระศก ฐานรององค์พระทำเป็นบัวหงายบัวคว่ำและแบบฐานเขียงไม่มีบัวรองรับ ส่วนพระพุทธรูปเชียงแสนรุ่นหลัง ลักษณะพระพุทธรูปไม่อวบอ้วนเท่าแบบรุ่นต้น พระพักตร์เกลียว รูปไข่ เม็ดพระศกเล็ก พระเกศมาลาเป็นรูปเปลว ชายสังคติจรดพระนาภี ประทับขัดสมาธิราบ